กับเรือเที่ยวกันวันนี้ผมได้ไปเจอศาลเจ้าแม่ที่โดดเดี่ยวที่สุด นะครับ ที่คลองแสนแสบ ปากคลองบึงไผ่ โดดเดี่ยวยังไงลองดูครับ
โอ้โหศาลท่าน อยู่ สามแยกกลางสามแยกอย่างนี้เลยครับ
เจี๊ยบไซก้านะครับ พอดีเห็นศาลอยู่ศาลหนึ่งซึ่งท่านอยู่ สามแยกอะคลองแสนแสบเห็นไหม จะไม่ติดอะไรเลย เขาอยู่ตรงสามแยกเป๊ะเลยคุณ ก็เดาได้ว่า ถ้าเป็นร้านค้าก็คือทำเลไม่ได้ใช่ไหม ใครจะมาไหว้ล่ะใช่ไหมผมก็ เลยซื้อน้ำแดงซื้อ ดอกไม้มาถวายหน่อยนะครับคนกรุงเทพไม่ใช้เรือมานานแล้วอะตรงนี้มันก็แถวแถวมีนบุรีอะคุณ ผมก็เลย ว่าจะ เอาของมาไหว้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้า วันนี้ถูกรางวัลที่2แล้วก็เดี๋ยว มาทำศาลให้ สวยๆเลย นะครับ หรือไม่ถ้าคลิปนี้ มีคนดูไม่ว่าในช่องแดงช่องฟ้าช่องดำ มีคน ดูมากกว่า1 ล้านวิว เดี๋ยวผมจะมาทำให้ตามกำลังที่ผมจะมีนะครับแต่ถ้าถูกรางวัลที่2ป้องมาเนี่ยใหม่ๆกิ๊บๆเลย โอเคนะครับก็อย่างที่บอก มัน กลาง น้ำเลยแล้วใครก็คงมาไหว้ไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่า จะเรียกยังไงเพราะเป็นภาษาจีนนะครับ แต่ท่านอยู่กลางปากสามแยกเลยแหละ เดินมาไม่ถึงเอาตรงๆแต่ถ้าให้ผมเดาถ้าสมัยหนึ่งตรงนี้คงเป็นดิน คนคงยังเดินถึงแล้วก็น้ำเซาะนั่นแหละตามหลักธรณีวิทยาของเรานะครับ ก็เลยเอาดอกไม้อะไรมาไหว้ท่านหน่อยตีหน่อย เดี๋ยวถ้า วันนี้เรามาที่2มาทำศาลให้สวยๆเลย หรือไม่มีคนดูคลิปนี้ ในแอปไหนก็ตาม1 ล้านวิวขึ้นไปเดี๋ยวผมมาใหม่ครับแล้วผมก็ได้เอา ดอกไม้แล้วก็น้ำเขียวน้ำแดงนะครับเอาจุดธูปแล้วก็เซ่นไหว้เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ดู GPS ตรงนี้คือคลองบึงไผ่ข้างหลังแล้วเนี่ยแต่เนี่ย นี่คือคลองแสนแสบ นี่คือมีนบุรี เนี่ยคลองบึงไผ่นะครับก็ ชื่อศาลเป็นภาษาจีนนั่นแหละเบื้องต้นผมจะเรียกเขาว่า เจ้าแม่ปากคลองบึงไผ่ไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าคลิป เจ้าแม่ปากคลองบึงไผ่ มียอดวิว1 ล้านเดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะครับหรือถ้าปังขนาดรางวัลที่2เดี๋ยวผมมาทำศาลให้สวยๆเลย โอเคนะครับ
<laughs>